ลมเฉียครับลมเฉียครับวันนี้ไม่ได้ช่วยงานบ้านครับ ลมเฉียครับ พ่อก็ไม่อยู่ครับพ่อไปตัดหญ้าครับ ทำไมพ่อไม่ให้ผมไปช่วยครับ มาแล้วมาแล้วอีพ่อมาแล้ว พ่อมาแล้วพ่อมาแล้วเอ้า หัดมือจากของออกได้บ่ เอ้า คึกทั้งพี่ทั้งน้องเลย โอ้ยเนาะ จะสั่นกลับไปซอยพอเด้อ ซอยพอหย่าลงรถเด้อล่ะเด้อ อารมณ์บ่จอยอารมณ์บ่จอย ไปซอยพอหย่าลงรถอยากซอยไป ให้แม่ซอยไป พอหย่าลงรถเด้อ เอ้า โอ้ย โอ้ย เจ้าว่าแม่จะให้ไปอยู่ โอ้ยยังอยู่มึงไปออกแม่ ไปไปซอยพ่อไป ไปซอยพ่อเลยเด้อพูดพ่ออยู่พูดไป ไปไป ไปพุ่น แน่แน่แน่ไปซอยพ่อ ไปเลย ใส่ใบเฉียดบ่ได้เฮ็ดงานบ้านไป ไปพุ่นไปซอยพ่ออย่าลงรถ ไปเลย นั่นนั่นนั่นฉลาดแกมโกงได้นี่ ไปเลยพุ่น พ่ออยู่พุ่นไป ไหนไหนบอกว่าจะไปช่วยพ่อ ไหนบอกว่างอแงไงไม่ได้ไม่ได้ทำงานบ้าน อย่าไปบวกกันเถินพี่กับน้องอยู่น้ำกัน แน่แน่แน่ น้อยๆนี่ก็บ่หยอกเด้ น้อยๆนี่ก็บ่ใช่ย่อยเด้ เออ โอ้ขาหลังพี่เดือนแห่งตะเง่า ขาหลังพี่เดือนแห่งตะเง่าอยู่ ขาหลังพี่เดือนแห่งตะเง่า ไปว่าไปซอยพ่อปุ่นน่ะ ไป พูนพ่ออย่าลงรถคนเดียวไหมนาย เร็วๆพ่อนะลูกเนี่ย ไปไปหาพ่อไป ไปไปเฮ็ดเวียกซอยพ่อมัวแต่เล่นบ่เฮ็ดเวียกได้ไป ไปไวๆพ่ออย่าลงรถคนเดียวอยู่นั่น ไปเลย ไปพุ่นอู้พุ่นเอิ้นไปหาพ่อพุ่นไป อันย่านแต่พี่เดือนได้ลื่นเนาะสิมาส่วนเอาแต่พี่เดือนไปเฮ็ดงานนำเออนั่นน่ะพี่เดือนขาหลังเลย เออนั่นน่ะไปเออนั่นน่ะ เพิ่นหาเรื่องซะแล้ว เพิ่นเล่นโซเล่นหยังซะแล้วบ่ได้เฮ็ดงานบ้านน่ะ อยากซอยซะแล้ว เออ ขึ้นรถเลยเดี๋ยวพ่อขับรถให้ อะไรขึ้นรถเลยเด้อสันเด้อ พ่อแม่แป้งยื้อฮอดหญ้าตัวนั้น เอาขึ้นอีหลีขึ้นอีหลี ขึ้นอีหลีไปแล้ว หนูไม่ได้ช่วยแต่หนูจะขึ้นรถไปกับพ่อนะครับ ขึ้นดีๆว่าพ่อจะขับแล้วไปว่าพ่อจะขับแล้วเร็วๆขึ้นดีๆว่าขึ้นดีๆว่าแน่ขึ้นไปไปว่าก็ขึ้นมาเอาขึ้นขึ้นว่าขึ้นว่าแน่แน่แน่ขึ้นมาขึ้นดีๆโอ้ไม้ตัวนี้มันขวางขึ้นมาได้ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นดีๆไปโหลดสันปอก็บ่ไปน้ำดอกไปไปไปตัวเองไม่ขึ้นเองโวยวายทำไมอ่ะตัวเองไม่ขึ้นเองอ่ะพูดไปฟ้องพี่เดือนแล้วเจอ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 มีใจมีใจก็ขึ้นไปที่ล่ะเจ้าของเมื่อคืนเองเราไปเครียดให้พ่อขึ้นไปมีการงอนพ่อด้วยนะคะไปขึ้นไปมันดึงออกไปได้ตัวนั้นกั้นรถมันนั่งหนาน้ำพ่อไปได้ได้น้อยดูดูนะคะเด็กงอแงเอาเอาเบียดรถไปใบพ่อไปเอาเฮ็ดจังไหนเอาเฮ็ดจังไหนก็รถเอามันจะทำยังไงล่ะลูกผมจะไปช่วยพ่อขับอ่ะไปช่วยพ่อขับอ่ะผมจะไปช่วยพ่อขับวิ่งตามรถค่ะวิ่งตามรถพ่อเด็กวิ่งตามรถพ่อค่ะโอ้เครียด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 โอ้ฟอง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 โอ้ยน้องพ่อนี่ไม่ยอมให้หนูขึ้นพ่อไม่ยอมให้น้องขึ้นเขาให้ขึ้นสิตายเจ้าของบ่ขึ้นเองบัดยามท่านกับโวยวายเขาเชียร์ให้เขาขาเหียนแล้วไปโทษคนอื่นมันขึ้นบ่ได้บอกว่ามันขึ้นบ่ได้ <laughs> ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับกันเร็วครับครับสวยครับสวยครับเดี๋ยว
สวัสดีครับ